ละครชีวิตรัก อุ้มรักไร้ใจตอนที่หก เม ขอให้ดิวแกล้งทำเป็นแฟนเพื่อจะให้กุมภาไม่คิดว่าเธอยังรักเขาอยู่ เธอไม่อยากเสียศักดิ์ศรีกับเขามากไปกว่านั้นอีกแล้ว ดิว มาอุดหนุนกันถึงนี่เลย ขอบใจนะจ๊ะ ไม่ได้มาอุดหนุน มารับของไปส่งลูกค้า ก็นั่นแหละ ก็มาซื้อที่ร้านที่เมย์ทำงานอยู่ไง แล้วนี่จะเอาอะไรบ้างล่ะ บอกเมย์ได้เลยนะ เมย์จะทำเต็มที่เลย เอาคาปูชิโน่สองแล้วก็เค้กชาเขียวสอง ผมจะไปส่งลูกค้า โอเค เดี๋ยวเมย์แถมให้นะ ให้เขามาคิดเงินที่เมย์ ดิวอยากกินอะไรเป็นพิเศษนอกจากกาแฟไหมล่ะ น่ารักจัง เดี๋ยวนี้มีถงมีแถมด้วยนะ เกรงใจ โธ่ไม่ต้องเกรงใจเมย์หรอก เราเป็นแฟนกันนะ จะมาเกรงจงเกรงใจอะไรกันล่ะ อยากกินอะไรก็บอกได้เลย เดี๋ยวสิ้นเดือนน่ะ ทางร้านเขาก็หักเงินเดือนเมย์เองแหละ เดี๋ยวเมย์ลงชื่อไว้ ขอบคุณมากเลยนะ มีแฟนสายเปย์มันก็ดีอย่างนี้ แล้วเมย์ล่ะ ทำงานทั้งวันเหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อย เหนื่อยมาก วันนี้ลูกค้าเข้าร้านเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าพอเมย์เห็นหน้าดิวอะ เมย์ก็หายเลย โอ้โห แบบนี้คงต้องมาทุกชั่วโมงอะ เมย์จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเลยทั้งวัน บ้าดิวแล้วก็มาทุกชั่วโมงจะทำมาหากินอะไรเนี่ย แหม ดูเมย์เขา move on จากคุณได้เร็วจังเลยนะคะคุณกุม ดูสิ น่ารักดี ช่างเขาสิครับ แฟนเขาน่ารักดีนะคะ แต่ว่าดูเด็กไปหน่อยอะ น่าจะเกิดหลังเมย์หลายปีเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนเด็กมัธยมเลย ช่างเขาเถอะนะ กุมภาบอกอย่างนั้น แต่รู้สึกหึงนิดๆ เพียงแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกให้ตัวเองเสียศักดิ์ศรี ครับ ดูเด็ก ดูเด็กมาก ไปจ้างมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แหม ใครเขาจะลงทุนขนาดนั้นล่ะคะคุณกุม ไม่มีเหตุผลที่เมย์จะต้องไปจ้างใครมาเป็นแฟนเลยนี่นา อุ๊ย ดูสิ มีหยิกแก้มกันด้วย น่ารักจังเลยอ่ะ ความรักของหนุ่มสาว ดีแล้วครับ เมย์เขามีแฟนก็ดีแล้ว เขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเราอีก กุมภาทำเหมือนไม่สนใจ แต่ความจริงแล้ว เขาหึง เขาหวงมาก อยากจะไปกระชากดิวออกจากตัวเมย์ด้วยซ้ำ ส่วนเมย์นั้น หลังเลิกงานเพราะทำงานหนักมากเกินไปจึงเป็นลมอยู่ข้างทาง กุมภามาเจอก็เลยพาเธอส่งโรงพยาบาล เขาเฝ้าเธอจนบัวขาวแม่ของเธอมา จึงทำให้ผิดนัดกัลยา ทำไมยังไม่มาอีกนะ อย่าให้รู้นะว่าแอบไปกับสาวที่ไหนเนี่ย กัลยาโมโห และยิ่งโมโหหนักที่รู้ว่าที่เขาไม่มาตามนัด เพราะเขาเฝ้าอดีตแฟนเก่าอย่างเมย์อยู่ ทำไมคุณถึงได้ผิดนัดกันคะคุณกุม ผมไปเจอเมย์เป็นลมอ่ะ ผมก็เลยพาเขาไปส่งที่โรงพยาบาล ไปส่งแล้วก็กลับมาได้เลยนี่คะ ทำไมจะต้องเฝ้ากันด้วย หรือว่าคุณยังคิดอะไรอะไรกับเมย์เขาอยู่ ก็กว่าแม่เขาจะมา คุณกันจะให้ผมทิ้งเขาไว้อย่างนั้นเหรอ ผมก็ต้องรอจนกว่าป้าบัวขาวจะมาไหมล่ะ ท่าทางคุณยังอะไรอาวรณ์เมย์อยู่เลยนะคะ อย่าหาเรื่องกันสิกัน ผมบอกแล้วไงว่าผมบังเอิญเจอเมย์เขาเป็นลมอยู่ ถ้าเป็นคุณ คุณจะปล่อยให้ใครตายต่อหน้าต่อตาหรือยังไง งั้นคุณก็ต้องสัญญากับกันมาก่อนว่าจะไม่ไปยุ่งกับเขาอีก ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขานี่นา คุณก็เห็นนี่ว่าผมอยู่กับคุณตลอดเวลา ถ้าคุณไม่ยุ่ง คุณจะเจอเขาเป็นลมอยู่ในซอยเหรอคะ เขาเป็นลมในซอย ทางเข้าอพาร์ตเมนต์ของเขานะ ไม่มีเหตุผลเลยที่คุณจะเข้าไปทางนั้น บ้านคุณก็ไม่ใช่ บ้านเมย์ก็ไม่ใช่ ผมก็แค่บังเอิญผ่านไป บังเอิญหรือว่าตั้งใจผ่านไปกันแน่ คุณแอบตามเมย์ละสิ เอาล่ะเอาล่ะ ผมยอมรับก็ได้ ผมเป็นห่วงเขา เห็นว่าเขากลับจากบ้านผมก็ไปหอพักดึกๆดื่นๆ ผมเป็นห่วงอ่ะก็เลยแอบตามไปส่ง การขอร้องละคุณกุมเลิกยุ่งกับเมย์ได้ไหมคะ ถ้าคุณไม่สบายใจผมจะไม่ไปเจอคุณที่ร้านอีก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เรานัดเจอกันที่อื่นไม่ต้องไปที่ร้านกันหรอก หลังจากวันนั้นเมย์กับกุมก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย แต่ทั้งคู่ก็ยังแอบคิดถึงกันมากอยู่ เป็นอะไรอ่ะพี่ สั่งมาตั้งนานแล้วไม่ยอมกินสักทีเนี่ย เปล่า ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย คิดถึงผัวเก่าอะเด อย่าพูดแบบนี้ได้ไหมเนี่ย ผัวก่งผัวเก่าอะไร น่าเกลียด ฉันยังโสดไม่มีผัวอย่ะ โอ้โหพี่ เขาไม่เอาพี่อ่ะ พี่ก็หาผัวใหม่เหอะ ไม่ต้องมาจ้างผมเป็นแฟนให้เสียเวลาหรอกนะ เสียเวลาเปล่าๆ เอาเวลาไปหาผู้ชายใหม่ๆ หล่อๆรวยๆดีกว่าไหมพี่ พี่เอาเราได้ไหมล่ะ ผมบอกแล้วไงว่าไม่ชอบคนแก่นะ ไอ้บ้า ฉันอายุแค่ยี่สิบห้า แก่ตรงไหนเนี่ย ยี่สิบห้าเขาเรียกวัยรุ่นอย่ะ สมัยนี้แหละ ไม่ใช่สมัยโบราณที่สิบหกสิบเจ็ด ก็เริ่มโตเป็นสาว มีลูกมีเต้า พออายุยี่สิบสามสิบก็กลายเป็นยาย เมย์พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่เจอกุมภาและเขาเองก็ไม่มาหากัลยาที่ร้าน ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันอีกเลยหลายเดือน แต่ความสัมพันธ์ของกัลยากับกุมภาก็ยังไม่ดีขึ้น มีนาพี่สาวของกุมภากลับมาจากสิงคโปร์ พอรู้ว่าน้องชายเคยคบกับเมย์ก็ตกใจมาก จริงเหรอน้องกัน พี่ไม่อยากจะเชื่อหูเลยนะเนี่ย ว่าน้องชายของพี่จะเคยคบกับนางเม ตายไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ค่ะ เขาเคยคบกัน คบกันสักระยะหนึ่งด้วยล่ะค่ะ คบกัน น้องชายพี่กับอีเม ลูกคนใช้เนี่ยนะ อี รับไม่ได้ที่สุดเลยอะ นางเมตัวดำเป็นเมี่ยง เด็กกระโปโรอย่างนั้น น้องชายพี่ไปชอบได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้เมย์เขาไม่ใช่เด็กกระโปโลแล้วนะคะ เขาสวยขึ้น สวยขึ้นมากเลยล่ะค่ะ เอ้ย ถ้าอย่างนั้น น้องกันทำไมไม่ไล่นางเมย์ออกล่ะคะ ปล่อยให้นางเมย์มันทำงานที่ร้านอยู่ได้ยังไงล่ะ เอาเป็นว่าพี่จะจัดการนางเมย์ให้เองก็แล้วกันนะ พี่จะทำยังไงครับ พี่มีนา ไม่ต้องห่วง พี่ก็จะทำให้นางเมย์มันลาออกจากร้าน ไม่มาเจอตะกุมอีกนะสิ อย่าทำอะไรรุนแรงนะคะพี่มี กันไม่สบายใจเลยอะค่ะ โอ๊ยไปห่วงมันทำไมฮะน้องกัน เอาล่ะ ถ้าน้องกันไม่กล้าทำอะไรมัน พี่จะไล่ให้เอง เมย์ไม่รู้ว่าจะไล่เขาออกด้วยสาเหตุอะไร ไม่ต้องมีเหตุผล เราเป็นเจ้าของร้าน เราจะไล่ใครออกก็ได้ อย่าให้กันถูกมองว่าเป็นนางร้ายเลยนะคะ กันไม่อยากเป็นนางร้ายในสายตาคุณกุม ไม่ต้องห่วงจ้ะ ในสายตาของกุม หนูจะต้องเป็นนางเอกเสมอ พี่จะเล่นบทร้ายเอง น้องกันอยู่เฉยๆเถอะ ขอบคุณนะคะพี่มี พี่มีดีกับกันมาก ก็พี่ไม่อยากได้นางเมย์มันเป็นน้องสะใภ้นี่นา กันสัญญานะคะ ว่าที่พี่ช่วยกัน พี่อยากได้อะไรกันให้หมดเลย รับปากพี่แล้วนะ รับสิคะ พี่อยากได้อะไรบอกกันได้เลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครชีวิตรักอุ้มรักไร้ใจค่ะ ถ้าชอบก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ